เอา คันห้าเขากินมึงสิได้เป็นคนพิการเอาขึ้นได้ ต้องแต่เงินกับพ่อ
เอานิ่งเราไปนิ่งเราไป
นิ่งแล้ว
นิ่ง นิ่งแล้วก็เปิด
เปิดเปิดเปิด
เปิดออก
สอง สาม
กินเลียบ
เรีย บ เอา กินเรียบจะไหนแม่บ่ข่อยได้ เออ ข่อยบ่ได้มา เอา ผู้ใดมาครับ พูดใด พูดใดมาแต่ใส่อีกไหนมา
ไอ้แม่มันใส่มา
ตาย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  มานับกูมาเอาไม่ยังเลยดิปลอมตัวปลอมตัว
โอ้ยโอ้ตายตายตายแม่มึงเอ้ย บอกกันควันแกได้มาแลนไม่ตายมาแทง แลนหันหลังโอ้ตายตายเมียเมีย
แม่มึง
โอ้ย
มาจับได้ว่าบอกว่าไง
โอ้ยผมจับอะไรเลยครับบอกกันควันน่ะแลนไว้ ไว้ครับ เรื่องผู้บวชเนี่ยครับสองแม่ลูกน่ะจับได้ปะครับ
นี่ลอยมันขึ้นพวดหนาอะไรลอยมันขึ้นไปทางแม่มัน จับนั่งกับว่าท่าน ยังไง
เอาไม่ยังกับผู้บวชนะ
เรื่องสีตัวหันนี้ไปถามเพื่อนว่าหาเพื่อนเห็นมาเร็ว โอ้
ก็เห็นเด้อซุ่มแดนดีให้โลนั่นนะ
คือว่าหันว่าจังไหนคือสิหูจัก โอ้
ซุ่มเล่นให้โลเป็นวะ
ว้าย เพิ่นก็หูจัก
อีอันนึงอ้วนอ้วนเป็นเจ้ามือให้โลผู้มาสัน
โอ้ย
คิว
คิว
อีกสองอีหนึ่งเถ่าขาสันสันกับลูกมันขาลอยเปียงย่างเด้อเดียงเดียงขาแมนบอ
ว้าวปานตาเห็น
ปานตาเห็น
มันมีอีกบักอันหนึ่ง บักอ้วนๆนั่น
บอกอ้วน
แต่ว่าห่างหน้าตาดี ดีหน้าตาดีบักนี้มันแล่นหนีไปทางพูนพุ่นน่ะ
โอ้ยรูปประพันธ์สันฐานมันเป็นยังไงล่ะปู
เอ้ปูก็เห็นพ่อล่างๆจำท่าทางบ่ท่านได้ เดี๋ยวปูสีนางเบิ่งให้นั่งทางในเบิ่งสากอนเดี๋ยวปูนั่งทางในเบิ่งให้
เพิ่นสินั่งเมื่อไหร่เฮาแล้วนั่งสิแหละเขาดวงดีเขามาพ่อฤาษีเพิ่นสิมีตาทิพย์ว่าสันทอง
ครับ แม่นครับ แม่น
เพิ่นสิเห็น
ซอยเหลือเข้ามาสั่นทอง
เพิ่นสิซอยเฮาได้ว่าซั่น
ว่าผู้ใดเป็นไผ
เอา ปู
บักอ้วนๆนั่นบอกกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันใส่เสื้อลายดอกแม่นบ่
แม่นละปูมันใส่เสียไล่ดอก
เออสีขาวๆนั่นน่ะ
แม่นละปู
อีกมันแหละมันก็ใส่ผ้าสโลงสีเหลืองๆดอก
แม่นละปูไอ้บาดนี้มันใส่ผ้าสลงสีเหลืองอีหลี
เออ แมนแมนแมนนั่นล่ะสูเห็นหรอไป
เห็นแล้วปู
สูเห็นอยู่ใส่
มันนั่งโคโมหมาอยู่เนี่ย มึงหลุดจะโดดแล้วมึงมาหูจักตี้
เอา
ทีนี้ไปใส่
บาดที่เธอ ตายแล้วครับ
ครับ ว้ายมันแดนแต่คนนับไปได้ โอ้ยผู้หมวด ผู้หมวดครับแล่นออกนาน เห็นว่าครับว่าบอกว่าดวนแล่นไปใส่ครับ มันแล่นไปใส่ครับ โอ้ย เอาออกสักวันนี้
อยู่ปากกู
ฟังกับบ่รู้เรื่อง
อยู่ปากกูที่ถึงแม่มึงเลย ไปไปไป
เกนเกให้เกเรนเกเกเรนเกนเกให้เกเรน เกนเกเกเรนเกเกเรนเกนเกเกเรน มาจะได้เรื่องอายบ่บังไรเรื่องง่าย ฟ้าบ่ไงกันดินซ้ายบ่ผินมาว่าไงให้แก้ภัย
ลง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 
ลงจะไหนมูเจ้าน่ะตัวลงข่อยเป็นผู้สั่นแหม
เจ้ามือไฮโลค่าคัก ครับ ไป เป็นไรน่ะ ฮะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
แล้วจะไปไหน
บ้านฉันที่เฝ้าไปประชุ
ไปประชุม
ม
แล้วกระเป๋าอะไรน่ะ
อันกระเป๋าเอกสารฉันหรอกค่ะ
กระเป๋าเอกสาร
ค่ะ
ดูมีพิรุธนะ
บอกว่าค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเรียกตรวจค้นนะครับไป
จะต่อจะตาย
จ่าแดงไปเอามา
ครับฉันรีบฉันมาเฉพาะคน
เอามาดึงมา อย่าขัดขืนพนักงานโอ้
ยากจริง
เอามาพวกงาน ฝาไฮโลเนี่ย ฮะ
ว่าฝากว่าเขาน้อยมันหลุดเสียใส่บู
ฝากล่องข้าวคนมาอีก นี่จานไฮโล
พ่อแมนค่ะถวยไรข้ามฉันเขียนไปมอบให้ผู้ว่า
ถ้วยลายคำ หลักฐานชัดเจนเลยหนีไม่พ้นเลยเนี่ยแปลนไฮโลชัดๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละเอกสารเสนอโครงการงบน้ำท่วม
น้ำท่วมหนองกีนี่เหรอ
ค่ะ
มันจะไปเสนอยังไงเนี่ย
ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายมา
หมู่1หมู่2หมู่3นี่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ต่ำ
หมู่4หมู่5หมู่6นี่เป็นพื้นที่ราบสูง
ที่ราบ
หมู่เอียว
อะไรหมู่เอี่ยว
หมู่1กับหมู่4นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
อ๋อแล้วมันเสี่ยงยังไง
เพราะมันเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดง
ถ้าหมู่1ถึงน้ำหมู่6น้ำท่วมต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่11ไฮโล
อะไร11ไฮโลแล้วเป็นยังไง11ไฮโล
ลงทุนหน่อยๆได้หลายๆกันเป็นทหารกับยับกินเบิดค่ะ ท่านก็มีอย่างเดียวฉันขอตัวก็แล้วฉันอีกฉัน
มาแล้วครับ ครับยึดของกลางมาเลย เร็วๆดึงมา ดึงมาดึงมา ดึงมา ดึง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  ออกแรงจังหน่อยออกแรงจังหน่อย เอายังไปโดดน้ำมันอยู่ ดึงแรง ไปน้ำมันทำไม ไปเร็วไปเร็ว มึงพากูขี่มามึงอย่าเล่นเร็ว
แม่ แม่จ๋า
ลอย
จ๋า
ลอยแล้วลูก
มาพี่แม่
เอา แม่นังบัดนี้ลอยมึงเห็นหยัง
ปลอมโตแม่ปลอมโต
ลูกไปได้ชุดมาจะใส่มาคือแต่ลอย
ได้มาแต่อเมริกา
บินไปอเมริกาบุตรีลูก
อเมริกาลาติน
จ้า บอก ลอยมาเห็นคือฉลาดสั้นขนมาก็น่ะลูก
แม่คือจังอยู่ตัวเขาสวดกวางบ่
วันนี้ละตำรวจจับเข้าบ่ได้แค่ลอย
แม่นบ่
มาแล้วมาแล้วยางมาดีพี่ลอยยางมาคอยยางมาละ
จ้า
เอา
เอา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
อีลอย
จ้าแม่
มึงยังยางลอยตำรวจเขาที่หีจ้า
เอาปะยางลอยจังไหนคอยเป็นลอย
เอาจังสี่ลอย
อาจจะไหนจ้า
ปัญหาตำรวจมามึงยังยางเด้อ
เอาปะยางให้คอยกิ้งเอาสักที
บ่แม่นนั่งอยู่ซื่อๆมาพี่แล้วเดี๋ยวลอยหาถูกไม่ยางไว้ก็น่ะลอย
โอ้นั่งอยู่ซื่อ
โอ้ยแม่งเอ้ย
ตำรวจไป
โอ้ย
ๆตำรวจมา
จับยากจับขาด
นั่ง ลูกนั่งเลย
ถึงจะว่าจักรยานขาดคอหลอกก็ยังจับมันบ่ได้อยู่
มันจับอะไรแบบนี้น่าไงไล่เขาออกอีกครับ
ซัวคักซัวแน่ได้จ้าเอ้ย
แม่คอยสั่นแม่คอยสั่นอย่าสั่น
ยังสองแม่ลูกเขาจับมันได้อยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
ลอยอย่าสั่นลอย
ไปถามยายแล้วเบิ่งในเปียง
อย่าสั่นอีหา
ถามบ้างครับผู้หมวด
สวัสดีครับยาย ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังเนาะ
อันแม่มาเลี้ยงนก
นกหยัง
นกกระจอกเทศ
อุ้ยผมไม่เชื่อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อุ้ยผมเชื่อแล้ว อันนี้ดอกยาย พวกไผ่นี่เป็นตำรวจอยู่สภ.บ้านเป็ดนี่สะดอก
มาหยังล่ะ
ไล่จับ ผู้ไล่สะเด็ไปเล่นไฮโลอีนึงเถ่าๆอีนึงขาลอยๆอยู่แม่ลูกยังมาจับมันได้เดี๋ยวนี้ยาย
อันแม่บ่เห็นดอกจ้า
เอาถามซื่อๆก็ส่งสั้นแต่ละวะ
อันแม่ปวดขา
ไปสร้างยังมากก็สิปวดขา
อันไปดำหน้าโลกา
ตำหน้าโลกาก็สิปวดขา
ว่าปวดจะได้แม่ไปเตะไม่หาบกามันหลงลงมาเลยเตะสละบา
ซัวปะนี่ก็มีติจ้า
อันว่าชัวดอกผู้เฒ่าว่ามีตาย่างไปใช้มาใช้กระเชอเชอชาชา
เอาลูกหลานไปใส่ละวะ
อันหลานว่ามีดอกมีแต่ลูกมันเป็นรอยสละบา อันว่าเมียนจ้า มันเป็นบ้า
โอ้เป็นตะเลียนตนแท้ละวะ
ให้ข่อยเว้าน้ำแน่สละอา
เออสิเว้าหยังกะว่ามา
เจ้ามาแต่บ้านไหน
ยังกับผู้
ก็คืออย่างลูก
ตำรวจบอกนั่น
เครื่องบินเล่นไก่เหรอ
เครื่องบินบ่ ไม่ยังไงยาย
หามึงไปเอาน้ำพ้นหาเมียมึง
เครื่องบินบ่ยาย
จ้าช่างบินมา
โอ้
ตำรวจตำรวจ
โอ้ย
ไอ้แม่ไป
เอาละยายเขาไม่ยังดอก ยาย เอา
อย่าจับแม่เถอะ
บ่ได้จับถามทางซื่อๆยายถามซื่อๆบ่จับยายบ่ได้จับบ่ได้จับ
อย่าจับแม่ อย่าสูดแม่
น้ำหยังล่ะยาย
โอ้ยขอโทษนะแม่เงียวแตก
ธรรมดาเราผู้หมวดผู้เฒ่าสายอยู่พอดีครับ
โอ้ยถามซื่อๆเรายายไปไปเลี้ยงนกกระจอกเทศเจ้าได้ผลมันหิวเมียจะมาสั่นผู้ตัวขนาด
เออไปไป
ขอบคุณหลายๆประลูกเขานะ
ไปไปยายโอ้
ผู้เฒ่าบ้านเป็ดจะเป็นหูจักหาอยู่หากินได้จ้า
แม่นครับ
เออซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่พ่อจิรอดบ้านพ่อเฒ่าไป
พูดจะขยัน
ขยันแท้ๆผู้เฒ่าอยู่นี่
รับจ้างดำหน้าซอยกันตัวเอาเนี่ยกันตัวเอาอย่างไร
หยุด ถอยหลังมาเบิ่งกันน่ะ
เออเอาไปหยังดอก
คืออะไร